สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางนะครับ ครับวันนี้เป็น TCM ครับ รุ่น 850 นะครับ ตัวนี้มากับ ใบมีดดันหิมะนะครับ แบบสไลด์ได้ด้วยนะครับ ครับซ้ายขวานะครับ สามารถสไลด์นะครับ ไปหน้าไปหลังได้เลยนะครับ มาพร้อมระบบ A-Lock นะครับ ตอนนี้ก็สามารถนะครับที่จะวางพื้นแล้วก็สไลด์ได้นะครับ ได้หลายทิศทางเลยนะครับ ก็เป็นรถดันหิมะนะครับ แต่ว่าพี่ๆใดหาใช้เป็นบุ้งกี่นะครับ เราก็มีนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นบุ้งกี่ได้นะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทย ญี่ปุ่นใช้งานเบาครับ ตัวนี้ใช้ดันหิมะมาก่อนครับ สภาพ สวยครับ แห้งๆเลยครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ พี่ๆใดหาอยู่ก็ลองมาดูรถนะครับที่ร้านได้นะครับ ไทยทรงพลพระราม2สมุทรสงครามนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่บุ้งกีนะครับ บุ้งกีก็จะอยู่ไซส์ประมาณ3คิวนะครับ3คิว นี่ สภาพสวยเลยครับ ตัวยางนะครับ เป็นยางเบอร์ 20.5 ขอบ 25 ครับ ถ้าเทียบนะครับ เทียบไซส์กันก็จะเป็น ประมาณโคมัสุนะครับ WA 2 300 นะครับผม นี่ภายในกันนะครับเดี๋ยวชมภายในกัน นี่ เดิมนะครับก็จะมีเบาะได้2ตัวนะครับรุ่นนี้ มาดู control กันนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับใช้อะไรกันบ้าง ตัวนี้ใช้ยกขึ้นลงนะครับ ยกขึ้นลงนะครับ ถ้าเราใช้บุ้งกี่นะครับ เราก็ใช้แค่2ตัวนี้นะครับ แต่ญี่ปุ่นนะครับ เอาไว้ใช้งานดันหิมะนะครับ สามารถสไลด์นะครับ ใบมีดนะครับ กลับหน้ากลับหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ นี่ทรงนี้เลย นะครับ ดันเพื่อรวบนะครับ หรือว่าดันแหวกนะครับ นี่ดันแหวกนะครับผม เป็นไงครับฟังก์ชัน เท่นะครับ แต่เราสามารถปรับไปใช้สำหรับดันดินนะครับ ต่างๆได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นมุ้งกี่ก็ได้นะครับ เลือก option กันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ TCM 850นะ ทดสอบระบบเกียร์หน่อยนะครับ ตัวนี้เกียร์ torque นะครับ4เกียร์นะครับ test นะครับ test ปึ๊บ เป็นเบรกแบบทิฟฟี่ครับเบรกลมนะตัวนี้ เดี๋ยวเรา เกียร์หนึ่งนะครับ1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ โอเคครับ ถอยหลังครับ1 2 3ครับ4เรียบร้อยนะครับ เราเบิ้ลเครื่อง รถเก่าแต่ถือว่าสวยอยู่ครับสภาพโอเคเลยครับ พร้อมใช้งานครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ก็ยังสวยอยู่นะครับ ครับใช้น้อยครับ พวงมาลัยก็เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับนิ่มๆนะครับ control ง่ายนะครับ เบรกแบบ10ล้อครับเบรกทิฟฟี่นะครับฟังเสียงครับ ประมาณนี้ โอเคครับยังไงสนใจนะครับก็ติดต่อ add ไลน์ต้อมเบอร์ 095-785-9314 นะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ2เบอร์ได้เลยนะครับผม โดยรวมก็สวยครับราคาไม่แพงนะครับ รุ่นเก่าๆไซส์ใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ TCM 850 นะครับ ก็เปลี่ยน option ได้เป็นมุ้งกี่ 3 คิวก็ได้นะครับ เทียบเท่าโคมัสุ WA 300 นะครับ โอเคครับ ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถตัก TCM รุ่น 850 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ต้อมลาไปก่อนสวัสดีครับ